สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องข้าวปั้นปี้กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blox fruits นะทุกคน วันนี้พี่จะมาลงดันผลโมจิเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคน ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะครั้งสุดท้ายแหละทุกคน ไม่รู้ว่าเงินม่วงพี่จะพอหรือเปล่า ครั้งสุดท้ายจะใช้เท่าไหร่ก็ต้องมาดู นี่นะ ดูทุกคน พวกเราก็มายืนอยู่ตรงนี้เข้ามาด้วยแล้วพวกเราก็มายืนตรงนี้นะ เฮ้ยไปก่อนไปแล้ว หวังว่าพวกจะอยู่นะ เขานึกว่าพี่ตายทุกคน อ้าวแล้วพวกเราล่ะ โอเคทุกคนเราก็ขึ้นมารอเลย เผื่อเผื่อเพื่อนจะตุยแล้วเราก็มาช่วยนิดๆหน่อยๆ วุ๊บ หืมพวกไหวจริง เอ้ยไม่ใช่ เอฟ ซี ไหวจริง นี่โอ้ นี่ เฮ้ย skill แรกปั๊บไป skill แรกไม่เห็นไง skill สองก็เปิดไกล เฮ้ยไปเกาะต่อไปได้เลยทุกคน ขึ้นเรือเลย แล้วพวกเราคือไม่ขึ้นพวกเราคือ มาเฉยๆใช่ไหม เฮ้ยทุกคนเวลาได้ผ่านไปดีมากเหมือนว่าเพื่อนจะไหวจริงนะทุกคน แต่ต้องรอต้องคอยดูเกาะสุดท้ายทุกคน เพื่อนจะไหวจริงหรือเปล่า ขอให้เพื่อน สู้ๆนะเพื่อน นี่นะทุกคนจับหมุนเลย เอ้า ไปเกาะที่ไปเกาะที่สี่เร็วจัง สงสัยเรามาช่วย เอ๊ะ ไม่น่าใช่ โอ้ไม่นะ <coughs> พวก พวกจะยืนอยู่ตรงนั้นจริงเหรอ พวกไม่ใช่ว่าพวกจะหลุดเหรอ เริ่มมาพวกก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยก็คือ พวก <laughs> เพื่อนเราเมื่อกี้ เพื่อนเราเมื่อกี้ก็คือ ยืนอยู่บนต้นไม้แบบ มีคนแบกฉันยืนอยู่นิ่งๆเอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิเพื่อน ไม่ใช่ว่าเพื่อนฉัน นั่งอยู่นิ่งๆ เพื่อนไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าเออเพื่อนอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้ทุกคน อุ้ยมันต่อยเพื่อนเรายับเลยทุกคน หมดล่าง อุ้ย เกาะสุดท้ายทุกคน เกาะสุดท้ายแล้ว ขอให้เพื่อนไหวนะสู้ๆนะเพื่อน โอ๊ย เราไปนอนเฉย นั่นนะขอให้เพื่อน ไหว ปลดพาเราไปยัง โมจิตื่นทุก skill ให้ได้ โมจิตื่น skill สุดท้ายเงินพี่ก็จะหมดตูดเป็นที่เรียบร้อย และพี่ก็ต้องหาใหม่ใช่ไหม แอมพี่จะสู้บอสไหวไหมนี่ พี่ว่าพี่พี่สู้ไม่ไหวนะแต่ว่าพี่ว่าเขาสู้ไหว เอฟ ซี แล้วน่าจะสู้ไหว เฮ้ย ปึ๊บ เพื่อนไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่ เอ๊ะ โอ้โหเขาตาย เพื่อนตายทุกคน อ้าวแล้วพี่จะสู้ยังไงไหว โอ้โห โอ้ my god ทุกคน เออ ไม่นะทุกคนอย่างนี้พี่ก็ตุยนะสิ ไม่ อือหือ จะตุย อุ้ย อุ้ยโอ้ทุกคนจะตุยจะตุย ปึ๊บเอือ อืม หาเพิ่ม อุ้ย อุ้ยคราวนี้เขาเป็นพระทุกคน คราวนี้คนนี้เป็นพระ หรือว่าคนที่ขอ พี วี พี พี่คนแรก ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ มาใครจะซื้อ อ่ะเขาซื้อละ น่าจะดันอันนี้มั้งอ่ะสอบพระสองคน โอเค ตอนแรกนึกว่าดันมากๆจริงๆเปิดมาดันโมจิ ปึ๊บ อ้าว สงสัยเราจะยอมเสียค่าหวยเขาละมั้งเขาเลยช่วยเรา โอ้โหตีตัวไหนไม่ได้เลยทุกคน พี่ ดัน พี่ดันแค่ครั้งเดียวคือพี่ก็ ตื่นครบทุก skill แล้วไม่รู้ว่าจะได้ skill ต่อยมาหรือเปล่านะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ skill ต่อยไหม อือหือ อุ้ยทำไมเดิน เฮ้ยอันนี้จะฆ่าเพื่อนเรา อืม โหเพื่อนตีแบบชิวๆเลยทุกคน คนเนี้ย คนผมขาวที่มาไม่มาช่วยตั้งแต่เมื่อกี้ ถ้าคนนั้นมาช่วย สงสัยเขากำลังหาผลพระอยู่มั้ง หรือว่าก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็ หรือไม่ก็หลุด เอ๊ะ แต่คนนี้ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่หรอ ไม่ใช่เพื่อนเรา แต่ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วกันนะ ที่มาช่วยนะ ปึ๊บ อืม มาถึงมันก็จะซัดเพื่อนเลย ปึ๊บ อุ้ย เกือบตุย เกือบตุยแล้ว ปึ๊บ นี่ skill หมุน คนที่อยู่รอบข้างโดนด้วย คราวนี้พี่จะไม่ขึ้นเรือนะทุกคน จะปล่อยเรือทิ้งไว้ ครั้งนี้พี่ก็มีการช่วยๆนะ ช่วยๆเลย เพื่อนจะได้แบบไม่นี้กันนะ ไม่คิดว่าเราโกง เพื่อนน่าจะตายเพราะมันมันใส่ skill เยอะหรอมั้ง เพื่อนเป็นตัวเล็กก็คือพลิ้วเลย ตัวเล็กพลิ้ว โอ้ตรงนี้ก็มี <coughs> โอ้ skill ulti วิเกาะสุดท้ายแล้วทุกคน เกาะสุดท้าย ไปได้อย่างง่ายดายโอ้โห แจ๋วสุดๆเลยทุกคน ขอเกาะ ขอให้เกาะนี้อย่าอย่าอย่าเพิ่งไม่มีใครตายแล้วกัน ก็คือพี่เลย ขอให้พี่อย่าตายก็พอ ถ้าพี่ตายก็คือพี่จะไม่ได้อะไรกลับมาเลย โอเค ขึ้นไปยืน พี่ลอง อุ๊ย โอ้โห ติด ขึ้นมายืนบนนี้ท้อแล้วกันทุกคน <laughs> ไม่ใช่ บ้าเหรอไม่มาช่วยเพื่อนเลยเหรอ วิบอสจะตายโอ้โห ทุกคน วิขึ้นเก่งอ่ะ บอสจะตายแล้วนี่อีกนิดเดียวเอง วิเพื่อนเก่งสุดๆ อุ้ย เราอย่างนี้ตาย อุ้ยบอสตุยไปแล้วบอสตุยแย่แล้วทุกคน ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ได้ ว้าว
มากมาย
โอ้ทุกคน อุ้ย อุ้ย skill แต่ปกติได้เลยทุกคน มาจะไม่ครบค่ะ โอเคทุกคน จี จี ห้าหกกับ นี่นะ คนแรกมีโมชิ มาคนที่สองอาจจะไม่ใช่เพื่อนเราแต่ อุ้ย หนีละ พี่พี่ <laughs> พี่หนีละ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์